อันนี้มากินที่ไหนเนี่ย
อันนี้อ่ะอันนี้เรากินที่อันนี้เราอะไรวะ
อืม
ร้านยำริมบ่อ
ร้านยำริมบ่อ
บ้านแพ้วสมุทรสาคร
อ๋อ
อืม
นี่ร้านร้านที่ที่งวดที่แล้วที่โทรมาบอกที่ว่ามากินเนี่ยนะ
เออเนี่ยตามมากินเลยวันเนี้ย
โอ้
ตามมากินเลยเพราะว่ามากินแล้วมันอร่อยไง
ดู อาหารกี่อย่างเนี่ย
คือรอบที่แล้วเนี่ยเรามาใช่ป่ะเราจัดไม่หมดเว้ย
อืม
กินไม่หมดอ่ะไม่ไหวอ่ะคือมันเมนูอ่ะที่เนี่ยร้อยห้าสิบกว่าเมนู
อืม
ไม่ไหวว่ะ
วันนี้
วันนี้เลยต้องมาซ้ำอีกรอบหนึ่ง
วันนี้เลยชวนมากิน
เออเอาอีกรอบหนึ่งซ้ำอีกรอบหนึ่ง
แล้วแล้วอีกคนหนึ่งอ่ะ
ใครอ่ะ
เออแรกอ่ะ
ไม่ให้มันมาหรอก ไอ้นี่ไม่ได้เลยออกนอกบ้านไม่ได้
มีมีรอบหน้าอีกไหม
เดี๋ยวดูก่อนทำตัวดีค่อยพามา
<laughs> อืม
ทำตัวดีค่อยพามาสักแดง
อันนี้มีเมนูอะไร
เรื่องของเรื่องอะไรป่ะขาบวม
ขาบวม
มาไม่ได้ขาบวมมาไม่ได้เลยแดง
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นข้าวหมูกรอบ
หมูกรอบพริกแกง
อืมก็พริกแกง
ชิม
อืม วันนี้จริงๆของโปรดไอเซอร์แดกเลยเนี่ย อืม
หมูกรอบนี่เสือแดงนี่ของโปรดเลย
อืม
อืม
เป็นไงวะ
รสชาติจะได้อยู่นะ
อืม โทรศัพท์เหรอไม่ใช่ เอาหนึ่งเต้ แล้วไม่เอาเราไม่เอา คิดกินอะไรก็ไม่เอาอ่ะ ไม่ให้เหมือนตอนกิน ใช่ใช่เลย อ๋อแนวตั้งเนี่ยไม่ใช่เหมือนตอนที่เรากำลังกินนะ คือเอามามาต้องมา ก็คือตอนนี้ก็คือตอนนี้ลุยกินได้เลยเหรอ
เมนูเยอะมากอันเนี้ย
เปล่า
อืม
ที่เราต้องมาตั้งอยู่
มันคือมาตั้งเลย
อืม อืม อันนี้อะไรวะ
ต้มยำ
ต้มยำอะไรอ่ะ
ข้าวหมูอ่ะไม่น่าใช่
เออคล้ายๆต้มยำขาหมู
อืม
ยี่สิบบาท
เนี่ยน้อยยี่สิบบาท
เออ ทุกอย่างยี่สิบบาทหมดเลยนะไม่จะบอกให้
อืม
อุ้ยขาหมูดิ
โอ้
อืม น้ำมันนะ อืมรสรสจัดรสจัดจ้านนะที่เป็นของรสจัดจ้านเลยอ่ะ ที่นี่อ่ะ ฮะ เน้นปลาสลิด
เลือกกินไม่ถูกอ่ะนี่ไง นี่ป่ะ
เน้นปลาสลิดให้ ไอ้นี่ปลาสลิดแบบเพราะว่าอะไรปะ
อืม
เจ้าของร้านเป็นมีคนบอกเองบอกเอง
โอ้มีบ่อเลี้ยง
อืม
ปลาสลิด
ดูปลาสลิดดิ เนี่ย อืม
อันนี้
เจ้าของร้านเป็นบ่อเอง
อร่อยบางบ่อป่ะ
อืมอร่อยทุกบ่อเลย
อ๋ออร่อยทุกบ่อ
เออไม่ใช่ปลาสลิดบางบ่อ ปลาสลิดบ่อนี้
ที่นี่ที่ไหนสมุทรสาคร
อืมปลาปลาสลิดบ้านแถวเว้ย
อืม
อืม ขอจิ้มดูดิโพสหน่อย อืม นี่จะโหรสเด็ด เด็กกินอะไรเลือกกันนะตามสบาย
กินไม่ถูกอ่ะ
เยอะมากที่บอกเลยยี่สิบบาท อะไรก็สั่งเหมือนหมดอ่ะ นี่อะไรก็ต้องสั่งอ่ะ ยี่สิบบาท
อร่อยอร่อย
ดู ตัวยี่สิบบาท
โอ้
มีตัวเดียวนะขอโทษทีกินตัวอื่นไปอันนี้ตัวเดียวครับ
นี่เราเอาเมนูนี้ก็ได้อันนี้เมนูอะไรอ่ะ
นี่ อันนั้น
กุ้งป่ะ
ได้เป็นกุ้งเหรอกุ้งอะไรนะกุ้งที่ว่าราดแบบมายองเนสอ่ะ
อ๋อ โอ้ย
โอ้โหนี่ดิ ยี่สิบบาทไปชม
นี่ยี่สิบบาทตัวน่ะ
เออตัวอย่างนั้นนะที่ดูดิไม่น่าเชื่อ
โอ้
ขอเล่นหัวกันเลยนะชม
อืม
ขอขอขอนี่ดู ยี่สิบบาทดูตัวดิ
อันนี้กุ้งเผาอันนี้กุ้งทอด
กุ้งย่างกุ้งย่าง
อ๋ออันนี้กุ้งทอด
มันกุ้งด้วย ยี่สิบบาทก็มีมันกุ้งนะครับ
ตัวใหญ่
โอ้โหดูเนื้อดูเนื้อดูเนื้อ
อืม
ดูเนื้อ จิ้มซีฟู้ด
อืม
อืม อ่ะ
อืมเฮ้ยหยด
อืม อร่อยไหม
เราไม่สดเราก็มีกุ้งทอด โอ้โห อืม
อืม ยอด รสปินอ่ะ อืม
อันนี้คือทุกอย่างยี่สิบบาทเลย
ใช่ มันอ่ะ มันกุ้งก็โดนอ่ะ อืม อร่อย
อืม ขนมจีน
จริง มันกินอะไรอ่ะ
น้ำยา
เอาดิเอาเลย
อืมของ
แบบชอบกินแบบนี้แบบเดี๋ยวแล้ว
ของโปรดเป็นเอกขนมจีน
ผมชอบกินแกงเขียวหวาน น้ำยาต้องเป็นใส่ต้องตะเวนแดกแล้ว นี่ดีว่า
โอ้ไข่เยอะมะไข่เยอะมะ
signature ของร้าน signature ของร้านเมนูนี้ร้อยห้าสิบเก้าบาท
โอ้
เนี่ยเมนูร้อยห้าสิบเก้าบาทคือว่า
จานเนี้ยนะ
เรียกว่า ยำยำรวม
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่รวมหมดเลย
ปลาสลิดซ้อนโต๊ะดิ
เอ อนี่ดูพี่ผมดู
โอ้
อือหือดูหอยดิ
ปลาสลิด
หอยใหญ่
อะไร หอยใหญ่
หอยใหญ่ โอ้นี่ดูดิ
แต่เราไม่ค่อยชอบของดิบเท่าไหร่
ไม่ใช่ดิบอันนี้คือเขาลวกมาแล้ว
อ๋อ
ตะเวนแดกผมรู้ตะเวนแดกชอบหอยเอาไป
ไม่ชอบไม่ชอบ
เอาเถอะ
อืม
อืม
ย่าเดี๋ยวคนอื่นรู้หมด
ตะเวนแดกชอบหอยพอไปกินไข่เยี่ยวม้าโอ้โห
อืม
อื
อืม
ม
ยำคือดีอ่ะ
อืม อืมผู้ชม อันนี้ดูปูดูปู ขอให้มือกันนะ ต้มให้นั่น ดูปู
นี่ปูอะไร
ปูม้าไง
กินไม่เป็น
กินปูม้าไปหน่อย
อืม
เฮ้ยถามจริง
จริง
ปูม้าสดๆนะครับนี่ผู้ชมดูเอามายำนะ
อันนี้ดีกว่าอะไรไข่แดง
อื ม
อุ้ยอุ้ยไข่ดิ้น
อืม
ไข่มันมาก
เฮ้ยปูโคตรเลย
เฮ้ยกินเปล่า อันนี้กินไม่เป็นนะ
อืมปูโคตรสดเลย
จะเห็นเพื่อนบอกนี่ต้องชิม
เนี่ย เนื้อแบบ นิ่มละมุนเลย มันจะออกนุ่มๆนิ่มๆครับเนื้อปูสดๆแมงกะพรุนมีไหมแมงกะพรุนมีไหม
อืม
แมงกะพรุน แมงกะพรุนกินไม่เป็น ตอนนี้ที่นี่อ่ะ signature เขาอ่ะหอยใหญ่เชื่อผม เราเมื่อกี้ผมกินแล้วหอยกินไปตัวแล้วตอนนี้ตาเราแล้วล่ะ หอยใหญ่ อ่า
กินน้ำกินน้ำ
นี่ ผมชอบกินตรงนี้ ตรงนี้หอยมันจะมีตรงนี้อยู่พี่ผม โคตรชอบเลยตัวเนี้ยแล้วอ่ะสะดือหอย
อืมสดอ่ะ
อืม
สดมาก
อืม อืม แล้วที่นี่นะ
อร่อยจริง
signature นะปลาสลิด เออเจ้าของเขาบอกเขาเลี้ยงเองอะไรเองนะนี่ ใช้มือดีกว่าเพื่อน ไม่ได้ใช้มือไม่ได้
อ่า อุ้ยอืม
อุ้ย ใช้มือได้ไหมขอใช้มือไหม
ได้
มันแบบ มันไม่ถึงใจอ่ะ ขอใช้มือนะเพราะกินกันเองกับเพื่อนนะ อ่ะเอานี้ออกดีกว่า นี่ออก กินกันเองกับเพื่อนเราไม่ไม่ซีเรียสนะครับ อ่า นี่ ฉีกเลยปลาลิดเนี่ยปลาลิดต้องฉีกเลย เลอะเทอะกันหน่อยนะวันนี้นี่ อืม โอ้ยดูดูปลาลิดดิ
กินให้หมดเป็นเป็นเมนูเมนูไป
โอ้ยมีทุกอย่างเลยไข่เยี่ยวม้า เอามึง โอ้ยมีไข่ด้วย
ให้อะไร
นั่นเป็นไข่แมงดานะ
ไข่เยอะมาไม่ไม่เคยกินเลยวะ
อืมชอบมึงเหรอ อืม ไง
อร่อย
อืมพอ พอ กินนี่ก่อน
อืมยังไม่หมดเลย
กินนี่เลือดแล้ว ช่วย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 มาช่วยไหน
ด้วย
นี่เนี่ย ไม่เอาตัวนั้นไม่เอา เดี๋ยวนะ พ่อมีดสู้อ่ะ เลิกมาเนี่ย เอา เออไอ้ที่มันเนี่ยโอ้โหกินไม่ดอก กินนี่ก่อนเจ้าหอยก่อน นี่เจ้าหอนนี่เจ้าหอนก่อน เจ้าหอนเจ้าหอนนี่
เจ้าหอนหรือเจ้าหลอน
เจ้าหอน
หอนเนาะ
หอนจะร้อน
ตับตับ
โอ้ย มามาตั้งให้ก่อน อืมเป็นไงเรา
น้ำน้ำน้ำ อืมหอม
โอ้ย โอ้โหโล่งคอ
อืม เอาไหม อร่อยนะ
อืมร้อน ร้อน
อร่อย
เออ ร้อนจริง
เขาบอกว่าชอบเป็นชอบกินของร้อน
อืมร้อนจริง